วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
พี่อ๋อมสกาวใจ
สวัสดีค่ะ The Fairy Door คาเฟ่แมวนะครับธีม Alice in Wonderland
เหมือนเลยเหมือนเลยอ่ะ
ในร้านนี้มีแมวทั้งหมดกี่ตัว
23 ตัว
เฮ้ยเท่ากับที่บ้านเลย
อ้าวเปิดคาเฟ่ได้เลย
ที่บ้าน23เหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงแมวอ่ะ
มีกี่สายพันธุ์บ้างนะครับ
มีสกอตติชค่ะ สฟิงค์ มังกินก็แมนคูนเปอร์เซีย
มีกระต่ายด้วยเธอ
ใหญ่มากอ่ะเนี่ย
อยากแซ่บครบเครื่องแบบแม่ต้องทำแบบไหนกับช่วงจริงหรือไม่จริง กว่าจะครบเครื่องแม่ก็ต่อสู้กับตัวเองมาเยอะ
คือพี่เอเป็นคนเขาชอบผู้หญิงหุ่นดีพอหุ่นแซ่บปุ๊บกินหัวกินหางกินแกตลอดตัว
รัก 19 ปีไม่จืดจาง เพราะมันเติมหวานจนน้ำตาลเรียกพี่
ทำกับข้าวให้ทานหมั่นแบบพาไปกุ๊กกิ๊กนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาเขาก็จะมาหอมแก้มทุกวันมากอดอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งตัวเป็นธนาคารประจำบ้านสั่งสามีฝากเงินได้แต่ห้ามถอน
เขาได้เงินมาเขาต้องโอนให้เรา วันหนึ่งก็ให้100 บาทพอ
ฮะชีวิตนี้พี่ขอใช้ให้คุ้มทุ่มเวลาหาความสุขให้ครอบครัว
คือลูกชอบไปจับปูจับหอยอะไรอย่างเงี้ย
แม่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำ
แล้วเอาลูกมาอ้าง
มีข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยความรักมันจะประสบความสำเร็จ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick